ครับส่วนแหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแกะประเด็นนะครับเมื่อช่วงเดือนเมษายนเนี่ยเป็นปลายเดือนที่ผ่านมานะครับนางธิติพรมณีเนตรผู้อำนวยการภูมิภาคยุโรปแอฟริกานะครับและก็ตะวันออกกลางเนี่ยได้นำบริษัทนำเที่ยวชั้นนำหลายประเทศในแถบยุโรปกับน้องยอม
ค่ะ
กว่า300รายนะครับลงพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเกาะสมุยพังงากระบี่และก็ภูเก็ตนะครับร่วมทำกิจกรรมพบปะเจรจาผู้ประกอบการท่องเที่ยวในพื้นที่เปิดตลาดนะครับดึงดูดนักท่องเที่ยวยุโรปเข้าประเทศครับแน่นอนครับหลังจากประเทศไทยเราคลายล็อกนะ
อืม ค่ะ
มาตรการการเข้าประเทศมาขึ้นเนี่ยเสียงตอบรับจะดีแค่ไหนวันนี้เราไปพูดคุยนะครับกับทางด้านของท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพังงาครับ ครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ
ครับ ครับท่านผอ.ครับก่อนอื่นเลยนะครับกิจกรรมที่ททท.นำบริษัทนำเที่ยวจากยุโรปเข้ามาเจรจากับคู่ธุรกิจเนี่ยเป็นมาผันพืชครับกลุ่มบริษัทนำเที่ยวเข้ามาเป็นใครมาจากไหนมั่งนะครับ
ครับก็ตั้งแต่ช่วงปลายปี 2564 เนี่ยโควิดกลายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยเริ่มระบาดหนักในรัฐบาลประกาศระงับการเดินทางเข้าประเทศแบบ
ครับ
Test and Go อย่างฉับพลัน
ค่ะ
สร้างความหวั่นไหวและความไม่มั่นใจ ในกลุ่มบริษัทนำเที่ยวต่างประเทศมากทท.จึงต้องหาทางเรียกความเชื่อมั่นนะครับจากพันธมิตรบริษัทนำเที่ยวว่าประเทศไทยเนี่ยยังคงเหมาะจะเป็น
ครับ
destination เป็นเส้นทางสำหรับประเทศในกลุ่มยุโรปอยู่
ค่ะ
รวมทั้งมีการบริหารการจัดการโรคระบาดได้อย่างดีมาโดยตลอด
อืม
แต่เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้กลับมาเปิดรับนักท่องเที่ยวเข้าพื้นที่นำร่องแบบ Test and Go อีกครั้ง ซึ่งเป็นโอกาสที่ประเทศไทยจะต้องเร่งกลับมาดำเนินการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวอีกครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องสร้างความต่อเนื่อง ในการเดินทางสำหรับฤดูกาลท่องเที่ยวปลายปีเชื่อมต่อไปยังวันหยุด Summer Holiday ของยุโรปในช่วงเดือนกรกฎาคมให้ได้ รองผู้ว่าการด้านตลาดยุโรปแอฟริกาและตะวันออกกลางเนี่ย และก็อเมริกาเนี่ย และผู้อำนวยการภูมิภาคยุโรปแอฟริกาอเมริกาก็มีนโยบายให้ทท.เนี่ยส่วนกลางเนี่ยและก็สำนักงานในต่างประเทศเร่งจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาด ที่ทำได้อย่างเร่งด่วนเพื่อเรียกความเชื่อมั่นในกลุ่มพันธมิตรกลับมาโดยให้เลือกจัดกิจกรรมในพื้นที่ทำลอง การท่องเที่ยว เพราะมีความพร้อมในการเปิดรับท่องเที่ยวตามนโยบายของรัฐบาลเช่นจังหวัดภูเก็ตสุราษฎร์นะครับเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่ากระบี่พังงาและกรุงเทพมหานครและเป็นการสร้างโอกาสในการเจรจาธุรกิจ
ค่ะ
ให้กับผู้ประกอบการไทยรวมทั้งเป็นการสร้างกิจกรรมให้ในพื้นที่ให้เกิดการไหลเวียนของรายได้จากการจ้างงานในพื้นที่ที่นำไปสู่การฟื้นฟูกิจกรรมและธุรกิจท่องเที่ยว ในพื้นที่อย่างค่อยเป็นค่อยไปครับบริษัทที่เข้าร่วมกิจกรรม
ค่ะ
ประเทศนำเที่ยวที่เข้ามาในพื้นที่พังงาก็มาจากประเทศตลาดหลักของพื้นที่พังงาได้แก่ประเทศอังกฤษนะครับเยอรมันและก็กลุ่มประเทศสแกนดิเนเวีย
อืม
อาทิเช่นบริษัทโอพิดอนเทเวลกรุ๊ปจากอังกฤษ เดสติโนโลจีจากสกอตแลนด์บริษัทวีทัวร์เยอรมัน บริษัทจากฟินแลนด์แล้วก็บริษัทเช็ค
ครับ
พอยต์เชเวลจากเดนมาร์กนะครับแล้วก็มีจากนอร์เวย์บริษัทเจ็ตเทเวลสวีเดนนอกจากนี้ยังมีบริษัทนำเที่ยวที่อาจจะยังเดินทาง มาพังงาไม่มากนักเข้าร่วมด้วยเช่นกันได้แก่ Universal Unitravel ฮังการีจากฮังการีแล้วก็บริษัท ครับปูนโอยาจากฝรั่งเศส
ครับ
ตัวแทนก็ได้เข้ามาได้พบปะหรือทำอ๋อไม่ครับครับก็
ค่ะ
อืม
หลักๆก็มีแค่นี้ครับตอนแรกในช่วงแรก
อืม
ค่ะทีนี้ตัวแทนเวลาเขาเข้ามาบ้านเรานี่เขามีกิจกรรมอะไรกันบ้างอะคะ
ครับ ครับ
ครับสำหรับกิจกรรมที่เข้ารวมตัวแทนบริษัทนำเที่ยวที่มีชื่อเสียงจากประเทศต่างๆในภูมิภาคยุโรปเนี่ยเช่นอังกฤษเนี่ย พวกสกอตแลนด์เนี่ยก็ทั้งหมดจำนวน9รายเนี่ยเข้ามาสำรวจสินค้านะครับสำรวจสินค้าและก็บริการ
ค่ะ อืม
ครับ
ในพื้นที่นำร่องของจังหวัดพังงาสำรวจโรงแรมในพื้นที่เขาหลัก แล้วก็พบปะ ผู้ให้บริการต่างๆในพื้นที่และก็ยังได้เชื่อมต่อไปยังพื้นที่อุทยานเขาซกจังหวัดสุราษฎร์ด้วย
ครับ
โดยคณะเริ่มต้นเดินทางเข้าพื้นที่พันก็ถูกเกณฑ์ตามมาตรการ Test and Go แล้วก็ร่วมกิจกรรมเชิงอนุรักษ์โดยการปล่อยเต่าณศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลทั้งกับเรือพังงาแล้วก็เยี่ยมต่างก็บอกว่าประทับใจแล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่พิเศษต่อความรู้สึกของจิตใจมาก
ครับ
นอกจากนั้นก็จะมีการเรียนรู้ได้มาเรียนรู้วิธีการดูแลช้างที่คำนึงถึงสวัสดิภาพและก็คุณภาพชีวิตของช้างเป็นสิ่งสำคัญที่พังงา Elephant Camp แล้วก็ได้มาสัมผัสกิจกรรม
ค่ะ
Local Experience นะเช่นทำขนมจีนวิธีโบราณนะลงที่ปู่เจ้า ในฮัดปันขนมเตาซอซึ่งเป็นขนมพื้นบ้านพื้นเมืองของจังหวัดพังงา หลังจากที่เดินทางชม เมืองเก่าตะกั่วป่ากันมาเรียบร้อยนอกจากนี้ก็ยังได้สนใจ ยังได้มีความสนใจของกิจกรรมเลยยังได้มีการสร้างโฆษณาเสียงหัวเราะจากบริษัทนำเที่ยวได้เป็นอย่างดีครับ
ครับ
ค่ะ แล้วก็
นอกจากนี้
ครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ก็ได้พาไปสัมผัสบรรยากาศหาดชายทะเลที่เงียบสงบ จะมีวิธีท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ณเกาะผาทอง
ครับ
โดยคณะได้สำรวจที่พักตามแนวคิดอีโครีสอร์ท บนเกาะพร้อมทำกิจกรรมทำนุ่มจากกับชาวบ้านในพื้นที่ได้สัมผัสกับความสวยงามของพระอาทิตย์ขึ้นในทุ่งหญ้าสะวันนาของเกาะผาทอง ในเช้าวันถัดไปก่อนจะเดินทางกลับเขาหลัก
ค่ะ
และก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมเจรจาธุรกิจกับผู้ประกอบการในพื้นที่จำนวน30ราย นอกจากนี้ยังปิดท้ายกิจกรรมโดยการสำรวจแหล่งท่องเที่ยวเชื่อมต่ออุทยานเขาศกเขื่อนราชประภาจังหวัดสุราษฎร์ตอนเดินทางกลับกรุงเทพ
อืม
และก็เข้าร่วมกิจกรรม debrief โดยมีเอเจนต์ที่ได้เดินทางเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยมาร่วมตัวกันเพื่อเล่าและก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์การเดินทางในแต่ละเส้นทางร่วมกันครับ
ค่ะ
อืม
อ่ะแน่นอนว่าจะชาวต่างชาตินะคะตัวแทนบริษัทนำเที่ยวที่มาทำกิจกรรมบ้านเราน่าจะมีความประทับใจกันมากและทีเดียวค่ะ
ครับ
แต่ว่าในด้านของผู้ประกอบการในพื้นที่ล่ะคะมีความพึงพอใจแล้วก็ได้ประโยชน์จากกิจกรรมในครั้งนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ในเบื้องต้นก็จะ ได้รับเสียงตอบรับ ขณะเขาสำรวจเลยได้ ทางผู้ประกอบการก็มีความประทับใจ ของไทยหรือของไทยหรือของต่างประเทศครับของไทยอยู่นะครับ
ครับ
ค่ะของไทยค่ะทางด้านของไทยเนี่ยแหละค่ะ
ของไทย
ค่ะ
อ๋อผลตอบรับแน่นอนว่า ครับผู้ประกอบการไทยก็มีความพึงพอใจนะครับเพืราะว่าอย่างน้อยก็มีคณะเข้ามาได้สำรวจนะครับได้สำรวจพื้นที่แล้วก็เป็นการอัปเดตสินค้านี่นะครับได้แล้วก็ได้มีการขยายผลต่อเนื่องในการเจรจาธุรกิจในอนาคตต่อไป
อ ม อืม
หลังจากที่มีการเจรจาธุรกิจครับ
อืมนะครับเอามาที่การปลดล็อกเงื่อนไขการเข้าประเทศกันบ้างนะครับส่งผลดีกับการตัดสินใจมาเที่ยวเมืองไทยเป็นปลื้มมั้งครับ
ครับ แน่นอนครับว่าการผ่อนคลายมาตรการที่ประกาศใช้ในวันที่1 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยรับเสียงตอบรับอย่างดีครับจากบริษัทนำเที่ยวต่างชาติก็เป็นข้อเรียกร้องที่ส่งผ่านมายังททท.ตลอดเวลา
ครับ อืม
ประเทศไทยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นำท่องเที่ยวจากภูมิภาคยุโรปรวมถึงประเทศอื่นๆต้องการเดินทางมาอย่างมากแต่เมื่อมีความซับซ้อนของมาตรการเนี่ยทำให้นักท่องเที่ยวลังเล ที่เดินทางมาประเทศไทยและบริษัทนำเที่ยวต้องใช้ความพยายามในการให้ประเทศไทยพร้อมทั้งอธิบายมาตรการที่ซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงบ่อย
อืม
ให้นักท่องเที่ยวเข้าใจรวมทั้งยังต้องแข่งขันกับประเทศที่มีมาตรการซับซ้อนน้อยกว่าที่น้อยว่าเนี่ยทำงานประเทศไทยเนี่ยมีความดึงดูดใจน้อยว่าเมื่อมาตรการต่างๆเนี่ย
อืม
ผ่อนคลายมากขึ้น เห็นได้ชัดว่ามียอดขอไอ้ Thailand Pass เนี่ยกระโดดขึ้นมาในวันที่เปิดระบบสำหรับการเดินทางเข้าประเทศแบบไม่ต้องตรวจแบบ
อืม
RT-PCR
ค่ะ
แต่ตั้ง1-2 เดือนข้างหน้าประเทศไทยกำลังอาจจะเข้าสู่ช่วง low season แล้ว
อืม
อืม
ถึงบางรวมถึงเมืองพื้นที่พังงาด้วยอาจจะต้องจับตาดูกันอีกครั้งว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าประเทศไทยเนี่ยจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่มีปัจจัยเรื่องของสงครามรัสเซียและยูเครนเป็นอุปสรรคเพิ่มขึ้นอีกปัจจัยหนึ่งครับ
อืม อ
อืมื
ม
นะคะเอาตอนนี้เดี๋ยวย่าใจนั้นพ่ออได้บอกสักคิดว่ายอดนักท่องเที่ยวที่พังงาตอนนี้เป็นพันธุ์พืชไหมคะตัวเล็กน่าพอใจไหมคะ
ตัวเลขก็ น่าพอใจครับน่าพอใจเพราะว่ามัน
ครับ
เพิ่มขึ้นประมาณ จากตัวเปรียบเทียบกับช่วงปีที่แล้วช่วงโควิดปีแล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 20% นะครับ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าในช่วง ปีหน้าเนี่ยปีหน้าถ้าเทียบ ถ้าก่อนเหตุการณ์เนี่ยนักท่องเที่ยวประมาณ 90% อัตราการเข้าพักนะครับประมาณ 90% แต่ว่าพอปีหน้าเนี่ยพอมีเหตุการณ์โควิดขึ้นมาเนี่ยแล้วก็มีการฟื้นฟูเนี่ยคาดว่าในปี 66 เนี่ย คงจะเพิ่มอัตราเข้าพักประมาณ 60% อาจจะยังไม่ถึง 90% ครับ
ค่ะ
ครับในสิ่งของผู้ประกอบการท่องเที่ยวกันบ้างครับต้องปรับตัวเพื่อรองรับดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มากขึ้นเนี่ยต้องเปลี่ยนพร้อมต้องยอมรับเรื่องอะไรกันบ้างครับหลังจากยึดกันมานานจากโควิดกับ
ก็ต้องมา ดูแลเรื่องของการบริการเรื่องของ การบริการในแล้วก็ความสะอาดของโรงแรมของอะไรนะของสถานประกอบการนะครับเรื่องของคำนึงถึงสุขลักษณะ นะครับ ของจังหวัดก่อนแล้วก็ความเตรียมพร้อมของ แรงงานของผู้ใช้บริการในโรงแรมให้มีความพร้อมนะครับ
ค่ะ ก็ต้องมีการเตรียมพร้อมกันในไล่ๆด้านนะคะแล้วทีนี้ด้านททท.เองจะเข้ามาช่วยเหลือผู้ประกอบการให้มีความพร้อมพันธุ์พืชมั้งคะ
ด้านของในส่วนของทท.เนี่ยก็ ต้องมาเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็คงจะต้องมีการจัด agent fam trip media fam trip เชิญต่างประเทศเข้ามาให้ที่ขึ้นนะครับหลังจากที่สถานการณ์ผ่อนคลายเนี่ยเชิญ agent ต่างประเทศแบบที่ทำเนี่ยให้มากขึ้นมีหลายประเทศครับเพื่อให้เข้ามาทดสอบมาแล้วสินค้าว่าเรามีความพร้อม ครับว่าหลังจากที่เรา ผ่านโควิดมาแล้วเนี่ยเรามีความพร้อมมากขึ้นแหล่งธรรมชาติเนี่ย มีความบริสุทธิ์มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับผมเอาเลยครับไปคว้าถึงผู้ประกอบการกันบ้างครับให้เป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหลังจากนี้เมืองไทยจะคึกคักกับท่านพ่อครับเชิญครับ
ครับก็ต้องพี่น้องประชาชนก็ต้องช่วยกันดูแลในเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเจ้าบ้านที่ดีนะครับโดยเรื่องสำคัญก็คือเรื่องความปลอดภัยนะครับช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับ เวลานำเที่ยวอาจจะไปในทางไปเปลี่ยนเทมันเดียวเทอะไรก็ต้องแนะนำตักเตือนแล้วก็ช่วยเป็นหูเป็นตาแทนเจ้าหน้าที่ด้วยเพราะว่าความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญนะถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีของประเทศไทยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องช่วยกันนะครับเพื่อไม่ให้มีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นครับ
ครับผมเอาละครับต้องขอบคุณท่านผอ.มาทางครับที่ให้เกียรติทางรายการนะครับ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละครับ ท่องเที่ยวททท.ท่องเที่ยวพังงานะครับไปเที่ยวกันได้ช่วงนี้เปิดประเทศครับเริ่มจะคึกคักแต่เราต้องพร้อมกันด้วยครับน้องยิงออม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไปเที่ยวก็ต้องมีมาตรการส่วนบุคคลเหมือนเดิมนะถึงแม้ว่าจะมีการยกเลิกมาตรการอะไรก็ตามแต่ค่ะ
ครับ